สวัสดีครับวันนี้พบกับเกม Astra เหมือนเดิมเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือหลังจากที่ผมได้เล่นไปแล้วติดแบบงอมแงมเลยนะทุกคนคือเกมเนี้ยคือตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบ เฮ้ยมีอะไรน่าสนใจปะวะไม่มีนะไม่ได้แบบมีอะไรน่าเร้าใจนะครับแต่ภาพกับเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างเด่นนะฮะในเรื่องของตัว skill สวยงามเนื้อเรื่องโอเคนะครับแล้วก็ภาพออกแนว dark ๆหน่อยนะครับไม่เหมาะกับสำหรับเด็กนะฮะเพราะในเนื้อหาของภาพนะครับแล้วก็เกมนะมีความรุนแรงด้วยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับ มีการเลือดสาดนะครับใช้ความรุนแรงกันซะส่วนใหญ่นะฮะเกมนี้ก็ไม่ค่อยเหมาะกับเด็กสักเท่าไหร่นะครับแต่โดยรวมนะครับผมสำหรับผมนะเล่นไปแล้วค่อนข้างโอเคมากเลยนะครับปล่อย auto ได้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เราต้องการอยู่แล้วนะครับขี้เกียจมานั่งกด บ่อยๆนะแต่บางด่านคือถ้าเรากดปล่อย auto มันก็ต้องเก่งจริงนะครับหรือว่าตัวละครต้องถึกจริงนะไม่งั้นมันตายแง่แก่นะครับต่อให้เขาจะสลับ skill เองได้สลับตัวละครเองได้นะครับก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ในหลายๆอย่างนะครับผมอ่าตอนนี้ผมก็มาลงนะครับผมมีตัวละครห้าดาวที่ผมบอกนะครับเป็นอัลเบิร์ตนะครับผมอ่าเป็นตัวละครที่นิยมใช้เป็นในการแท้งเพราะว่า skill ของเขาเป็นปาค้อนแล้วก็เรียกอ่ารูปปั้นเข้ามานะครับให้ศัตรูไปโจมตีในระยะใกล้ๆนะครับผม นี่แล้วก็ต่อมาที่ผมใช้ก็จะเป็นนายันช่วยในการฮิวและป้องกันนะครับถ้าอัพไปเรื่อยๆเน้นการโจมตีก็ได้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะสำหรับใครที่ต้องการที่จะ มีตัวละครนะครับผมเอาไว้เล่นตอนแรกๆที่เราไม่ได้เป็นสายเติมนะครับเป็นสายฟรี สายฟรีก็เก็บได้นะตัวเพชรช่วงตอนช่วงแรกให้มาเยอะมากๆเลยนะครับผมก็เอาไปสุ่มตัวละครตามที่เราต้องการเลยมันจะมีอีเวนต์ของเขาอยู่นะครับแล้วก็มีการันตีให้เราอยู่นะครับตัวสีสี่ดาวแล้วก็ห้าดาวก็จะเป็นสีทองนะครับผมตัวผมที่ใช้เป็นอัลเบิร์ตเป็นตัวหลักนะครับเป็นตัวสีทองนะแล้วก็นายันเป็นตัว heal นะครับต่อไปก็จะเป็นอ่าลานิลานิก็จะเป็นตัวอ่าทำ damage นะครับแต่ว่าจะเปราะบางหน่อยเกี่ยวกับเวทนะฮะเป็นเวทแสงนะครับทุกคนแล้วก็เหลี่ยมนะครับเป็นอัศวินหมาป่านะฮะ นี่ skill คือเท่มากๆเลยนะครับผม เรียกเหมือนเรียก Stand เข้ามานะ ตัวโคตรเฟี้ยวครับ เป็นธาตุมืดนั่นเองนะครับผมส่วนน้องนายันที่ผมพูดไปนั้นก็คือเป็นธาตุน้ำนะครับผม ฮิวได้อ่าแล้วก็หมุนตัวฮิวตัวเองนะครับผมส่วนอัลเบิร์ตก็จะเป็นในแนวไม่ได้ฮิวนะเป็นแท้งจ๋าเลยนะครับผมปาค้อนกับอ่ามีรูปปั้น ให้ตัวละครโจมตี ฝั่งศัตรูนะครับโจมตีรูปปั้นณบริเวณนั้นนะครับผมอ่านี่ครับผมอันนี้ผมก็มานั่งไล่เก็บด่านนะครับที่เป็นอีเวนต์คูณสองนะกดตัวนี้ก็จะได้รองเท้าและทุกคนถ้าจะแปลกใจก็สำหรับไม่ได้เรียกว่าแปลกใจถ้าทุกคนเล่นเกมนี้นะครับแนะนำให้ว่าเอ่อจะต้องเล่นไป เรื่อยๆครับ ค่อยๆเล่นไปนะฮะ เอ่อ เกมนี้จะมีการสุ่มกาชานะครับ แบบ เอ่อ คล้ายเกนชินนะฮะ ก็จะมี เขาจะมีอะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้ว <laughs> อันนี้ต้องขออภัยนะครับ จะเป็นสองแบบนะครับ ผมมีสุ่มตัวละครแบบถาวรนะ ที่เราสุ่มถึงสามร้อย มันจะได้ อ่า ตัวละครที่แบบเลือกได้เป็นตัวแรหนึ่งตัวนะครับ ภายในประมาณเกือบสิบตัว อ่ะ แล้วก็จะเป็นสุ่ม Limited นะครับผม Limited นี่ก็จะเป็นตัวที่หายากแล้วนะฮะ แต่สามารถเอาเพชรไปสุ่มตัวละครได้นะครับผม มันเพชรมันจะมีสองแบบนะครับ ในแบบของถาวรแล้วก็แบบที่ Limited นะครับ แล้วก็จะมีเพชรย่อยๆอีกนะครับ ที่ใช้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ต่อครั้งนะครับ ก็เท่ากับ สิบ เม็ดของอันนั้นนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็ไม่ได้ ตอนแรกก็ยังงงๆอยู่นะครับ ว่ามันคืออะไรนะฮะ เนี่ยทุกคนมีหลายตัวละคร มีอีเวนต์หลายอันนะครับ ให้เราเก็บนะครับ ถึงเลเวลเราก็ได้พวก อ่า ของเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็น อ่า ตามอีเวนท์ที่เราเก็บแต่ละด่านนะครับ มันก็จะได้ตัวละครมาด้วย ได้ อ่า ตัวเม็ดที่สุ่มตัวละครมาด้วยนะครับผม อืม นี่ครับ ลานประลอง ลานประลองก็จะได้ของเข้าไปอีกนะครับ เหมือนเก็บการจัดอันดับอีกนะครับผม ส่วน quest นะฮะ นะ เราเข้าไปดูได้ อันนี้ผมมาพูดเรื่องถึงอาวุธนะครับผม อาวุธที่ผมได้เนี่ยเป็น ห้า ดาวทุกคน ตัวนี้สุ่มมาได้คล้ายๆตัวละครหายากนะคะ ห้า ดาวตัวนี้ผมก็อัพให้มันเต็มเลยนะครับ ไปให้คุณเหลี่ยมเขาใช้นะฮะ เจ้าน้องหมาป่านะครับผม แล้วก็ใส่เพชรเข้าไปด้วยนะครับ นี่ผมก็อัพให้มันเต็มไปเลยนะครับ ห้าสิบ นะ เพราะตอนนี้ผมได้ตันอยู่แค่ ห้าสิบ นะครับ ยังไม่มีของอัพอีกทีนะครับผม อันนี้ผมก็เล่นมาแค่ไม่กี่วัน ตอนแรกก็ปล่อยยาวไม่ได้เล่นนะฮะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่าครับ แล้วก็เหมือนมันก็ต้องเก็บ stack นะ ที่มันจะเป็นรองเท้าประมาณ สองร้อยสี่สิบ ต่อวันนะครับ ถ้าใช้หมดก็คือเราก็ reroll ไม่ได้แหละ ก็คือแบบก็ต้องรอมันขึ้นแต่ละนาทีนาทีที่มันจะรีกลับมานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไอเทมแต่ละอย่างนะครับผมที่ผมทำการเก็บไว้ในแต่ละด่านนะครับผม เอามาทำอาหารได้ อัพ skill ได้ อัพนู่นอัพนี่ได้ครับ ของเขาเยอะมากนะครับ ร้านค้าทั่วไปนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น อ่า อีเวนท์ที่ผมเคยกดเข้าไปนะครับ จะเป็นร้านค้า ก็จะมีให้กดเข้าไปนะครับ ดูซื้อของได้นะครับผม พรุ่งนี้ใช้พงใช้เพชรใช้ของที่เราได้มาเอาไปกดได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็จะพูดแบบไม่ตัดคลิปเลยนะครับ ให้ทุกคนเข้าใจนะครับ สำหรับมือใหม่จริงๆ มือใหม่จ๋าเลยนะครับ ที่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ ตอนเริ่มเล่นนะครับผม บางทีเขาอาจจะมาแบบข้อมูลให้แบบ อ่า นู่นนี่นั่น ต้องใช้ตัวละครแบบไหน ต้องแบบไหนที่แบบ end game นะครับ แต่สำหรับเรานะ มันไม่มี end game นะครับผม <laughs> คือเราเป็นสายฟรีทุกคนนี่ พอผมลองสุ่มให้ดูเลยนะครับ ใช้ หนึ่งพันหกร้อย เม็ดต่อ สิบ อ่าเม็ดความทรงจำนะครับผมที่เป็นเพชรนะนะโผล่มาน้องก็จะมาลองนะครับผมนี่ก็จะเป็นฉากที่เขาจะสุ่มตัวละครขึ้นมานะครับแนะนำให้ดูตรงตาเขานะครับถ้าเป็นสีม่วงนะครับก็จะมีโอกาส drop สีม่วงหนึ่งตัวนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นสีทองตาเขาสีทองก็เนี่ยครับดูจากตรงนี้เลยนะครับผมก็จะได้ตัวละครสีทองไม่ก็เป็นอาวุธสีทองนะครับผมอ่านี่นะครับก็จะดูว่าเราได้ตัวไหนธาตุไหนนะครับสีดาวสีดาวตัวไหนตัวแสงนะครับ นี่ตัวแสงก็เป็นลูเซียนะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นอาวุธระดับสามดาวเกือบทั้งหมดเลยนะครับผมอยู่ที่ว่าจะได้ตัวละครอะไรใหม่ๆเข้ามาอีกนะสำหรับใครที่ได้ยินเสียงหมาน้อยเห่านะครับผมอันนี้ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับไม่สามารถหยุดเขาได้จริงๆนะฮะจังหวะนี้นะครับผมที่อมอัดแม่งก็ยังเห่าอยู่เลยนะครับผมสุดยอดไปเลยนะฮะน้องหมาน้อยนะครับนี่มันนี่มันก็ดึกแล้วนะครับไม่ยอมเลิกเห่าทีอันนี้เราก็จะได้เม็ดนะครับเป็นเพชรที่เราได้จากการสุ่มอาอาวุธนะครับแล้วก็ตัวละครเข้าไปนะครับผมอ่าต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัวละครที่ผมเคยพูดถึงนะครับผมห้าดาวเลือกได้หนึ่งตัวนะครับแต่ทุกคนลองดูขวาล่างนะครับต้องได้ประมาณสามสิบครั้งนะครับเพราะว่าสิบครั้งอ่าก็เท่ากับว่าเราต้องเอาเม็ดอ่าตัวเม็ดเนี่ยประมาณสิบ สามสิบครั้งนะครับถึงจะได้สามร้อยนะครับผมด่านที่ผมมาถึงนะครับตอนนี้ก็ไกลแล้วนะฮะ เออไม่ได้เรียกไกลมากหรอกนะครับผม แล้วก็ตัวละครที่ผมมีก็จะมีประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมมีตัวละครที่สุ่มมาแบบฟรีๆทั้งหมดเลยนะครับไม่เคยได้ไปเติมอะไรสักอย่างนะครับเพราะว่าผมเล่นเกมก็เน้นสายฟรีอยู่แล้วนะครับไม่มีการตรงการเติมอะไรทั้งนั้นนะฮะ ไม่รู้ว่าเราจะเบื่อไปวันไหนนะครับแต่สำหรับใครที่ชอบนะครับอยากลงทุนนะเกมนี้ก็ได้อยู่นะครับผม อ่านี่ครับผมพวกเครื่องอุปกรณ์อุปอ่าเขาเรียกว่านะ เอ่ออุปกรณ์เครื่องประดับอ่าแล้วก็อาวุธแล้วก็การ นี่ครับก็จะเป็นต่างหูแหวนนะครับผมในส่วนนี้ก็จะเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกันนะครับแล้วก็ส่วนของพลังของ veda นะครับที่ช่วยให้เหมือนระเบิดพลังแล้วครับทุกคนนี่ค้อนสีม่วงๆนะครับ ดาบห้าดาวนี่มันเท่จริงๆเลยเอ้ยสีแดงเถือกเลยนะครับผมจากกระดาบผ่ามังกรนะสำหรับของน้องเรียมนะครับผม นี่ ก็จะมีให้อัพนู่นอัพนี่นะครับผมได้ตัวละครเพิ่มมาเราก็มาอัพในส่วนของตรงนี้นะครับผมเป็นพลังเพิ่มเติมนะฮะคล้ายๆของเกนชินเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะได้เพชรเพิ่มนะครับหนึ่งตัวละครนะครับผม นี่ก็จะเป็นเสียงนะฮะ ก็ยิบยิบย่อยๆครับผมไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับกดแป๊บเดียวเราก็รู้หมดแล้วนะครับนี่ชุดของตัวละครหลักนะครับ ของตัวละครที่เราได้เลือกไว้ตอนแรกนะครับ อ่า แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ อีเวนต์นะครับผมที่สามารถเข้าไปนี้คือคูณสองนะครับใน ที่เราเลือกได้ข้างด้านข้างขวาเลยนะครับ นี่ โอเคก็ด่านก็จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ไปในส่วนของ veda นะครับฝันร้ายนะฮะก็เป็นเหมือนการปล่อยให้ตัวละครตีไปเรื่อยๆนะครับผมเก็บ stack นะแล้วเราก็กลับมานะครับผม เก็บที่จอกศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะครับมุมขวาล่างนะครับตรงกลางก็จะเก็บได้ที่บ่อนี้นะครับผมก็เหมือนการปล่อยอ่า auto แบบออฟไลน์นะครับผม item ก็จะไม่ได้ไม่ได้เยอะมากนะครับ นี่ในส่วนนี้ก็เป็นของฝันร้ายนะครับผมของ veda นะ มีให้เลือกแต่ละด่านนะครับที่เราจบไปแล้วนะครับทุกคน ก็จะเป็นพวกของที่ไว้อัพเอ่อเป็นพวกอาวุธนะครับข้ามขั้นต่อไปนะครับ ก็จะหายากหน่อยนะตัวละครก็โหดอยู่เหมือนกันนะครับเอาเรื่องนะ เพราะว่าพอจะผมจะผ่านบางทีก็ช่วยให้ชวนเพื่อนได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ชวนได้สามคนนะครับสาม ไอ ดี เข้าไปเล่นได้เลยนะครับไม่เสียอะไรทั้งนั้นนะครับมีแต่ว่าเราอาจจะเสียรองเท้าเพิ่มเติมในด่านในด่านที่เราเคยเล่นกลับมาแล้วนะครับแต่ว่าเป็นด่านที่เรายังไม่ผ่านจะไม่เสียรองเท้านะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครไม่ได้คิดอะไรนะครับก็ไปนั่งดูของ quest หลักนะครับทุกคน quest หลักเขาก็จะแนะนำให้เราทำตามนะครับเราก็กดเดินทางไปเลยนะครับผม สำหรับผมนะครับผมก็จะไป อัพตัวละครก่อนเลยนะครับเพราะว่าตัวละครที่ผมใช้อยู่นี้ก็ยังไม่ถึงเวลหกสิบเลยตอนนี้มันตามได้ถึงเวลหกสิบเวลสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเนี่ยมันจะต้องข้ามแต่ละด่านไปให้ได้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราก้าวกระโดดไปได้เลยนะครับ นี่หนังสือที่เราหาได้เราก็หาได้จากด่านนะครับผมจะเป็นสีเขียวสีขาวสีเขียวสีม่วงนะครับผมนี่แนะนำว่าให้หาสมุดเยอะๆเพราะว่าตัวละครเรามีค่อนข้างเยอะนะครับชอบถูกใจตัวไหนเราก็กดเข้าไปอัพได้เลยนะครับผมจะได้เอ่อรีบเร่งตัวละครให้มันไปด่านต่อไปได้นะทุกคนอันนี้ผมก็มาสู้ของเอา เอาเบิร์ดเอ้ย เดี๋ยวกันนะครับ ผมจำตัวละครไอ้ที่เป็นกษัตริย์นี่จำไม่ได้แล้วมันคล้ายๆของ อะไรวะ อ่า อะไรวะเกมอะไร <laughs> โคตรจำไม่ได้อ่ะเออ Elden Ring เออ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเรื่องกันเลยนะครับผม
感じるぞ、本のオーラを。 <laughs> 本の所有者が私を訪ねてきたのだ。真の王の誕生を祝うための生贄まで間に合うなんて。世界中が真の王の誕生を祝福している。
今だ。
<laughs> な、なんだ。
ほら、早く。
そんな、コブいち号、大丈夫？
不の身ゆえ、命だけは助けてやった。自ら寿命を縮めるとはな。
笑わせてくれる。 <laughs> 王妃だから命を助けた。私がオーバーロードだからだろう。貴様のその傲慢な計画はここで終わりだ。私はオーバーロードではない。私はジャヤ、王女ではないのだ。
<laughs> バカを言うな。魔獣になった自分の姿を見ろ。そんな嘘が通用すると思うか。みっともない嘘はやめておけ。ついに私の計画が始動したのだ。赤い満月の月食が。
月食だって。ダメだ。
ついに時が来た。我が息子よ、父親の懐に来るがよ。
そんな、心臓が。
心臓、あれがベーダの心臓。
おかしいな。うん、これが私の真の姿か。なんだ、この違和感は。
どういうことでしょう。みんな気をつけて、あの人がマグヌスよ。え、あれがマグヌス？
静かに、静かにせよ。騒がしい。
ขอบอกก่อนเลยนะครับ ด่านนี้ผมยังไม่ผ่านนะ ก็ ไม่ได้ บังคับเองนะครับ บางทีก็บังคับเองนิดนึง แต่ส่วนมากจะปล่อย auto ผมเน้น auto อ่ะ ผมไม่รู้ผมเป็นคนขี้เกียจนะครับ แต่สำหรับทุกคนนะครับ ถ้าได้ลองบังคับเองก็น่าจะ work กว่า เพราะว่าหลบการโจมตีได้นะครับผมในพวกนี้ แต่ damage ผมยังไม่แรงพอ แล้วตัวเนี้ยเขาเป็นธาตุมืดนะครับผม ธาตุมืดก็เราก็จะ แพ้ ธาตุ เอ้ย ธาตุมืด ธาตุเขาธาตุมืดจะแพ้ธาตุแสง แต่ผมมีแสงอยู่แค่เป็นตัวแท้งที่ทำ damage ได้ไม่แรงนะครับ แล้วก็เป็นตัวน้องของร้านนี้นะครับ ก็ทำ damage แรง แต่ว่าตัวเปราะบางนะครับ นายันก็ยังพอช่วยเหลือตัวเองได้บ้างนะครับ แล้วก็ช่วยในทีมบ้างในการ heal นะครับ แต่คราวนี้เห็นหลอดสีม่วงไหมของตัวละครทุกตัวนะครับ มันจะทำให้อ่าพลังชีวิตเราลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ทุกครั้งที่ ทุกครั้งที่เราใกล้ตายนะครับ เห็นไหมครึ่งหนึ่งแล้ว แล้วพอผมกลับมาฮิวมันก็จะเพิ่มไปอีกครึ่งหนึ่ง ถ้าบอกว่าผมจะเพิ่มได้แค่ไม่ถึงหลอดที่สีม่วงนะครับ ถึงหลอดแค่สีม่วงเอง มันจะทำให้ชีวิตเราน้อยลงนะครับผม อ่า ส่วนตัวละครเขาก็เหมือนถ้าติด stagger นะครับผมก็จะทำให้หลอดสีม่วงมันค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น แต่มันจะช้ามาก เห็นไหม damage ผมโคตรน้อยเลย เพราะผมยังไม่ได้ตัวสีทองที่เป็น damage นะครับ ที่ทำให้ อ่าแพ้ทางกันด้วยนะครับ เรื่องธาตุอันนี้ผมลืมบอกนะครับผมทุกคน ก็ เนี่ยครับโจมตีไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็เป็นคนขี้เกียจคนหนึ่งนะครับ ผมก็เลยปล่อย auto ไว้อย่างนั้นนะครับ ผ่านก็ผ่านนะครับ ไม่ผ่านก็กลับไปเล่นหาหาตัวละครใหม่นะครับผม อืม นี่ นะครับสำหรับแมกนัสนะครับก็กษัตริย์ผู้บ้าคลั่งนะครับผมคลุ้มคลั่งอะไรของมันเนี่ยแหละช่างแม่งเถอะไอ้เหี้ยขโมยหัวใจของเวด้าเสร็จแล้วกินเข้าไปนะครับผมฝังฝังตัวเองแล้วเป็นชุดเกราะนะแล้วบอกว่าตัวเองน่าเกลียด yes แม่ สุดยอดไปเลยนะมึงนะ แค่นี้ก็ดูเท่ดีนะครับ เหมือนของ Elden Ring นะที่เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายที่เราไปสู้นะครับผม นั้นผมก็เล่นจบไปแล้วแต่ผมไม่ได้เอามาลงอะไรนะครับ เพราะว่าเล่นจบไป <laughs> ตั้งแต่เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วมั้งใช่ไหมที่เกมมันออกไปใหม่ๆนะครับผม ตอนนั้นกำลังคลั่งไคล้เลยนะฮะตัวเจ้าดาบซามูไรนะครับผม อ่า แต่ถ้าเกมนี้มันมีซามูไรก็คงจะดีนะครับ เพราะว่าผมชอบซามูไรอยู่แล้วนะครับผม อ่า แต่ว่าตัวละครที่เขาแนะนำนะครับ ก็จะเป็นดาบไฟนะฮะ ผมก็จำชื่อไม่ได้อีกตามเคย รู้สึกว่าจะจำชื่ออะไรไม่ได้สักอย่างเลยนะครับผม เล่นเล่นอย่างเดียวนะฮะ เออ บางทีก็ไม่ได้แนะนำอะไรมากนะครับ แต่รายละเอียดก็จะเป็นแบบนี้ครับเบื้องต้นนะครับทุกคน ถ้าทุกคนได้ลองเล่นตั้งแต่แรกนะครับ แนะนำว่าให้เก็บเรื่องรองเท้านะครับผม ถ้าไม่มีเวลาเล่นนะครับ ไปผสมได้นะ ให้เป็นรองเท้าด้านซ้าย มันจะขึ้นซ้ายมือเป็น หนึ่ง สอง สาม นะครับ ทำให้คุณในการเก็บของได้ เลเวลได้นะครับผม จะได้ไม่ต้องเสียเปล่าเนาะ เพราะว่ามันรีตลอดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เอ่อด่านนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีอีเวนต์มาช่วยเราอยู่แล้วนะครับ ตอนแรกนะครับ แล้วก็เม็ดในการที่เราจะสุ่มนะครับ สุ่มไปได้เลย ไม่ต้องเก็บอะไรนะครับผม ตัวละครมันจำเป็นอยู่แล้วนะครับ ตัวละครทั้งหมดนี้มันก็มีแค่ไม่กี่ตัวเอง แต่ว่ามันจะออกเลทแบบน่าเกลียดเกินนะครับ บางทีสุ่มไม่ได้เลยนะฮะ ได้ตัวซ้ำๆเดิมๆ ตัวที่มันไม่จำเป็นนะครับ นายันนี่ผมก็ไม่คิดว่าจะได้นะครับ แล้วถ้าไม่ได้น้องนายันผมไม่รู้จะเอาตัวไหนมาใส่ด้วยเหมือนกันนะครับผม เพราะยังคิดไม่ออกนะครับ ถ้าเป็นตัวแท้งหมดเลยก็คงไม่มี damage นะครับผม นาย อ่า แล้วน้องนานี้เขาก็เปราะบางมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีตัวธนูอีกตัวนึง ซึ่งผมยังคิดดีว่าจะใช้ ใช้ดีไม่ใช้ดีจะอัพเขาดีไหมนะครับ เพราะว่าน้องก็ยิงแรงกัน แต่ว่าก็เปราะๆอยากได้ อ่า เอมมี่ ใช่ น่าจะเอมมี่ตัวที่เป็นธนูอะครับผมยิงแรงๆนะฮะ ตัวนั้นก็น่าใช้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันมีหลายตัวเนาะ ตัวดาบตัวอะไรเงี้ยครับผม แต่ที่เขาแนะนำให้ใช้ก็จะมีนะครับ ตามคุก อ่า YouTube เลยนะครับ search เข้าไปดูได้เลยนะ แต่สำหรับเกมนี้นะครับ เพลินจริงๆนะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นก็หยิบจับมาเล่นได้เลยนะ โหลดก็ไม่เยอะนะครับ ไฟล์ก็ไม่เยอะนะ แล้วก็เวลาเข้าก็ไม่ได้กินสเปคมากนะครับ สำหรับคนที่อยากเล่นนะ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เล่นกับเพื่อนได้นะครับ ผมชวนเข้ามาได้นะ ก็มีเพื่อนกัน โหมดลานประลองก็สนุกดี โหมดเอาตัวรอดก็สนุกดีนะครับ เป็นแบ่งเป็นทีมด้วย แบ่งเป็นส่วนตัวด้วยนะครับผม หนึ่งหนึ่งก็มีนะฮะ อันนี้ ก็เพลินๆไปนะครับผม ไม่จำเป็นว่า stat ไอในเรื่องของ stamina ที่เป็นรองเท้าหมด แล้วเราจะเล่นไม่ได้นะครับ มันมีอีเวนต์ให้เล่นหลายอย่างนะ ลองดูนะครับผม อ่า ที่มันจะมาแนะนำคร่าวๆนะครับ รายละเอียดประมาณนี้นะทุกคน แล้วถ้าใครอยากได้อะไรเพิ่มเติม หรือว่าผมไปถึงด่านไหนแล้วอะไรยังไงที่สามารถผ่านได้ง่ายๆ ก็คงจะมาแนะนำเพิ่มเติมอีกนะครับผม ในส่วนนี้ก็ยาวๆแล้วนะครับผมประมาณ ยี่สิบกว่านาทีนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ลองมาโหลดเล่นได้ หรือว่าใครที่ฟังมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้หน่อยนะครับผม ไม่ อ่า ไม่ได้เล่น เกมที่มันเป็นกระแสเท่าไหร่นะครับ ก็คงจะเป็น Battle Cat ธรรมดา แต่ Battle Cat ไม่ค่อยได้ลงแล้วนะครับ ผมว่า <laughs> ยังสุ่มตัวละครไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันกระป๋องแม่หมดนะครับ ตอนนี้ได้แค่หกร้อยควาย โอเค นี่นะครับผมสำหรับอ่าเลเวลที่เราที่เขาแนะนำนะครับสำหรับอุปกรณ์นู่นนี่นั่นนะครับ ผมทำตามนี้เลยแล้วก็จะผ่านนะครับผมใครที่ขี้เกียจแนะนำเกมนี้เลยนะครับ ต้องจับต้องหยิบต้องเล่นนะครับผมมันก็แก้เบื่อแก้เซ็งได้ในระดับหนึ่งภาพสวยนะครับ เนื้อเรื่องดีนะฮะตัวละครมีเยอะมาก กูประชด <laughs> โอเคครับผมสำหรับเกมนี้ อ่าขอบคุณมากครับ